สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ วันนี้เขาให้ผมมาทำคลิปอีกแล้วครับ หลังจากกลับจากงานประกวดนะครับ งานประกวดเสร็จก็ พาลูกไปเที่ยวที่บางแสนชลบุรีต่อครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะครับ วันนี้เขาให้มาทำคลิปให้อีกแล้ว จะขายต้นไหนก่อน ฉัตรชบา อันนี้ฉัตรชบานะครับ ฉัตรชบา50นะครับ เดี๋ยวผมจะ หยิบให้ดู ใหญ่แล้วนะครับ เป็นบอนกาบนะครับฉัตรชบานะครับ50 บาท สวยๆเลย นะครับ เริ่มมาที่บอน50วันนี้ทำบอนราคาหลักสิบนะครับ วันนี้ อันนี้ฉัตรชบานะครับ50 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับฉัตรชบานะครับ50 บาทนะครับ มีหลายกระถางอยู่นะเดี๋ยวใคร ทักมาอยากได้เราก็จะคัดต้นสวยๆให้นะครับ นี่ฉัตรชบานะครับ ชายชลนะครับชายชล50 บาทสวยๆนะครับ ตัวนี้บอนชิดกันมาก เทพสายลุงก็50 บาทนะครับเทพสายลุงนี่เอา50 บาท นะครับสวยๆเลยนะครับ เทพสายลุงนะครับ50 บาทนะครับ เทพสายลุง50 บาท นะครับ นี่ชายชลนะ50อันนี้ให้50 บาทครับ ชายชลอยู่ในกระถาง4นะครับ50 บาทเอาไปขึ้นกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ดินเนื่องจากสวนของเราดินยังมาไม่ถึงครับ น่าจะถึงคืนนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้อัพไม้เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้อัพกระถางนะครับก็เลยมาขายก่อน อันนี้ก็เทพสายลุงนาตะแผงนะฮะ50 บาทนะครับแผงเขียวนะครับป้ายขาว เม็ดขาวเม็ดขาว นะครับแผงเขียวเม็ดออกเม็ดขาวๆนะ50 บาทนะครับเทพสายลุง อันนี้อะไรเนี่ย เผลอแป๊บเดียวโตหมดเลย หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมเอา50 บาทนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ50 บาทครับ หลวงปู่ทิม50 บาทนะครับผม หลวงปู่ทิม50 บาท พรหมพิมานนะครับ อันนี้พรหมพิมานนะครับพรหมพิมานป้ายสวยๆขอ70 บาทนะครับพรหมพิมานป้ายสวยๆขอ70 บาทนะครับผม พรหมพิมาน70 บาท พิมาน70 บาท โอ้โหสวยว่ะ องค์หญิงทอฝันป้ายนะครับ70 บาทนะครับสวยๆองค์หญิงทอฝันนะครับ ป้ายนะครับ70 บาทนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ นะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ70 บาทนะครับ นี่ไม่ได้เปิดตู้สักทียากก็ขึ้น นี่ป้ายสวยๆเลย นะครับ70 บาทนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ <coughs> ศิลาหุ้มทองครับ ตัวนี้ ศิลาหุ้มทองเอาไปที่100 บาทนะครับศิลาหุ้มทองครับหน้าสวยๆครับ100 บาทนะครับสวยๆเลยศิลาหุ้มทองนะครับ100 บาทนะครับ อันนี้เป็นไม้เหลืองนะครับไม้เหลือง50 บาทนะครับ ไม้เหลือง50 บาท ไม้เหลือง50 บาทนะครับผม ตัวนี้ มันไม่ค่อยอันนี้เดี๋ยว หาตู้สวยๆดีกว่า หาตู้สวยๆขายดีกว่า ตู้นี้ก็ยังมีแดงๆอยู่ ไม้โตเร็วนะครับแต่ไม่มีเวลาอัพกระถาง นะครับ ไม้โตเร็วนะครับแต่ไม่มีเวลาอัพกระถางเลยนะครับ มณีเมืองนนท์เหรอ ผมก็ไม่รู้จะ ตัวไหนนะครับเดี๋ยวส่องดูก่อน นะครับส่องให้ดูก่อนนะครับ ส่องให้ดูก่อน เดี๋ยวผมหาตู้ขายให้แป๊บนึง ครับมาต่อครับ สวยแล้ว วันนี้ต้นใหญ่แล้วครับ ขุนขจรเดชนะครับใหญ่ๆอย่างนี้ ขุนขจรเดชขอ70 บาทนะครับต้นโตแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับผมนี่ขุนขจรเดชนะครับ ขุนขจรเดชนะครับสวยๆเลยนะครับ ขอ70 บาทนะครับกระถางใหญ่ กระถาง4นะครับแต่ไม้โตแล้วเอาไปขึ้นกระถาง8กระถาง10ได้เลย นี่นะครับ ขุนขจรเดชครับ สวยนะครับสวยนะขุนขจรเดช นะครับผม ซับพูนผล50 บาทนะครับซับพูนผลแดงนะครับ50 บาทนะครับซับพูนผลแดง50 บาทนะครับ ซับพูนผลเรามีจำนวนเยอะนะครับ แต่เขาแดงนะครับตามหลักเขาจะเป็นไม้ป้ายนะครับซับพูนผลนะครับเอา50 บาทพอ นะครับ ซับพูนผลนะครับชื่อดีนะครับ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยลากทะลุเลยคนึงหานะครับคนึงหาขอ70 บาทนะครับคนึงหานะครับสวยๆเลยครับ70 บาทนะครับคนึงหานะครับคนึงหา70 บาทนะครับ70หรือ50คนึงหาเอา50พอคนึงหาเอา50พอนะครับ50พอ50 บาทนะครับ50 บาทนะครับคนึงหานะครับโอ้โหดูเผือก ดูหลวงตาเมืองเผือกนะเนี่ย เผือกนะ ผมว่าเผือกนะแต่เขาก็มีเขียวอยู่แต่ขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ใครอยากได้บอนแบบนี้ก็ถามบุ้งดูนะครับ ซับพูนผลต้นนี้ขอ70 บาทนะครับซับพูนผลด่างต้นนี้ขอ70 บาทครับ 70 บาทนะครับผม นะครับด่างนะ70 บาทนะครับ อันนี้ก็หลวงตาเมือง แต่ต้นนี้ป้ายสวยหน่อยหลวงตาเมืองกระถางนี้ขอที่250นะครับหลวงตาเมืองนะครับ250นะครับกระถางนี้ นะครับ250 บาทนะครับ ใครสนใจไม้ตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับโอ้โหเผือกจริงๆนะครับ ผ่าแล้วเผือกได้เผือกเยอะนะครับ เนี่ย <coughs> อันนี้ดาราจักรวาลนะ เนี่ยดาราจักรวาลนะ เผือกนะสวยนะ ใครอยากได้นะตอนนี้ก็ราคาแรงอยู่นะครับดาราจักรวาลแต่กระถางนี้ เอาไปที่500นะกระถางนี้นะดาราจักรวาลครับ500นะครับถ้าเกิดว่าเขา มีเขียวขึ้นมาเยอะที่ผมจะขายเป็นพัน นะครับ ดาราจักรวาลนะครับดาราจักรวาล ไม้มันเผือกเยอะนะครับ ไม้ตู้นี้เผือกเยอะนะครับ อันนี้ทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์หน้าทอง แต่เขาไม่ค่อยทอง ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับแต่เขาออกมาชมพูนะครับไม่ป้ายทองเอาไปที่100 บาทนะครับเอาไปลุ้นเอา มีสองกระถางนะครับทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ100 บาทแต่เขาย้ำนะครับ เขาไม่ได้ด่างทองนะผ่าจากแม่ด่างทองนะครับแต่ว่าเขากัดสีมาแล้ว กัดเม็ดสีสวยเลยเอาไปที่100 บาทนะครับเนี่ยทศกัณฐ์หน้าทอง แต่หน้าไม่ทอง ดาราจักรวาลผมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็ดาราจักรวาล นะครับ เนี่ย ด่างเยอะจัดครับ เอาไปที่500 บาทเหมือนกันนะครับ ดาราจักรวาล อันนี้ดาราจักรวาลไม่ป้ายนะครับ แต่มันเป็นป้ายเขียวนะครับ มันไม่ด่าง มันไม่ด่างนะครับ ดาราจักรวาลไม่ด่าง หรือจะเอาไปลุ้นเอาไปผ่าหาด่างเอาก็ได้นะครับ เอาไปขึ้นกระถาง8ถาง9เลย เอาที่70 บาทนะครับ ดาราจักรวาลไม่ด่างนะครับ ผ่าจากแม่ด่างนะครับ มี2ต้นนะครับ เอาไปต้นละ70 บาทนะครับ ไปผ่าหาแม่ด่างเอานะครับ ไปผ่าหาลูกด่างเอาพูดผิด มณีล้อมเพชรแดง50 บาทนะมณีล้อมเพชรแดง50 บาทนะครับ บอลนอกตู้โดนฝนหน่อยมันก็จะสวยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอาบอนไปประกวด เอาที่สวนนี้ไป4กระถาง นะครับ ที่สวนเราเอาไป4ต้น แล้วเรามีตู้ที่อยุธยาอีกนะครับ แล้วก็หยิบไป ได้ทั้งหมด14กระถางก็ติดมา4รางวัลนะครับ ติดมา4รางวัลนะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี กำเนิดทรัพย์นะครับกำเนิดทรัพย์สวยๆได้50 บาทนะครับกำเนิดทรัพย์มีจำนวนเยอะนะครับ กำเนิดทรัพย์นะครับ50 บาทครับ นาลีบุรพานะครับ นาลีบุรพาขอ70 บาทนะครับ เป็นบอนด่างชมพูนะครับสวยๆนะเป็นบอนป้ายชมพูสวยๆเลยนะครับ นาลีบุรพานะครับ70 บาทนะครับ อันนี้เป็นบอนที่เราฟอร์มไว้ประกวดนะครับ นี่เราจะฟอร์มบอนไว้ประกวดอย่างนี้นะฮะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ เป็นมณีล้อมเพชรกับน้าเมืองนนท์นะครับ เป็นไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างถ้าเราฟอร์มให้มันได้ใบดกๆหน่อยแล้วก็มันก็สวยนะครับแล้วก็เสี่ยงหน่อยเพราะว่าไม้ด่างเขาจะ ฟอร์มยากนิดนึงนะครับ เป็นไม้ที่ฟอร์มยากนิดนึงนะครับ ไม้ด่าง ไม้เราเยอะอยู่นะแต่มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะ อัพกระถางขึ้นไปข้างบนนะครับ นางฟ้านะครับ นางฟ้า50 บาทนะครับ นางฟ้านะครับ นางฟ้า50 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ สุโขทัย50 บาทนะครับ สุโขทัยเป็นบอนเก่าใบยาวนะครับ50 บาทนะครับผม ตู้นี้ไม้สวยเยอะอยู่ <coughs> ไม้สวยเยอะอยู่นะ อันนี้อะไรทวีลาภ ทวีลาภนะครับ ทวีลาภ50 บาทนะครับ สวยๆเลยทวีลาภนะครับ นี่ครับกระดูกขึ้นเลย ดูเม็ดขาวครับ สวยครับ ทวีลาภนะครับ ชื่อดีเลย50 บาทครับ ลูกไม้นะครับ เริ่มด่างมาแล้ว เอาไป50 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้นะครับ50 บาท ลูกไม้ต้นนี้ อันนี้ก็ลูกไม้ นะครับ ใครสนใจลูกไม้นะครับ ด่างนะครับ ด่างลายประคาบนะ50 บาท ลูกไม้ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้อีกนี่ลูกไม้นะ เป็นไม้ที่ผมใช้ประกวดแล้วผมเอามาผ่านะครับ แล้วผมเอาไปขึ้นฟอร์มแล้วมันเยอะครับผ่าได้เยอะ นี่นะครับ ลูกไม้50 บาทนะครับ ลูกไม้ลายประคาบนะครับ สวยๆเลย นี่ ลูกไม้นะ50 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ไออันนี้อะไร ไผ่ผิวนะครับ ไผ่ผิวสวยนะ โตไปเขาจะเป็นใบผิวๆนะครับ เข้มนะครับ ไผ่ผิวกระถาง4ขายอยู่150 บาทนะครับ150 บาทครับ ไผ่ผิวนะครับ ผมเคยเอาลงประกวดที่งาน โคราชนะครับตอนต้นแม่เขา ไผ่ผิวนะ นี่นะครับ ใบดกนะครับ ไผ่ผิวนะครับ ไผ่ผิวขอที่150 บาทครับ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะลูกไม้50 บาท อันนี้อะไรเนี่ย ทอฝันไม่ป้ายก็ <coughs> 50 บาทนะครับ ทอฝันไม่ป้าย50 บาทนะครับผม ทอฝันไม่ป้ายนะครับ50 บาทนะครับสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นพเก้านะครับนพเก้าขอ80 บาทนะครับนพเก้าขอ80 บาทนะครับด่างสวยนะครับนพเก้านะครับ ขอ80 บาทนะครับ อันนี้ก็สวย ศิลานักปราชญ์นะครับศิลานักปราชญ์กระถางสี่อุ้ยด่างทองมาเลยเนี่ย ต้นนี้สวยนะครับ ศิลานักปราชญ์ต้นนี้เอาไป100 บาทนะครับศิลานักปราชญ์ต้นนี้ขอ100 บาทพอนะครับ100 บาทนะครับศิลานักปราชญ์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอึ่ง อันนี้ อึ่งสยามมีต้นน้อยด้วย อึ่งสยามต้นนี้ขอ100 บาทนะครับอึ่งสยามต้นนี้ขอ100 บาทนะครับอึ่งสยามนะครับ100 บาท เนี่ยครับลูกไม้ประครับสวยๆเลย50 บาทนะ ใครที่ชอบลูกไม้นะเนี่ย ไม่ต้องว่าเป็นลุ้นด่างครับ นี่ด่างแล้วนะครับ ลูกไม้ด่าง50 บาทนะครับผม จะเอาโทนด่างเขียวด่างแดงด่างขาวมีนะครับ เดี๋ยวคัดให้ครับ เนี่ยอันนี้ก็ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับสวยๆเลย50 บาท เนี่ยลายสวยๆเลย50 บาทครับ ลูกไม้ ลูกไม้ สีบุรีรัมย์ก็50 บาทนะครับสีบุรีรัมย์นะครับสีบุรีรัมย์50 บาทนะครับผม สนใจต้นไหนก็สอบถามหรือทักกันเข้ามาได้นะครับผม ก็มีจำนวน อยู่นะครับบอนสีของเราที่สวนก็จะมีจำนวนเยอะอยู่ เนี่ยสีบุรีรัมย์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ50 บาท นี่นะครับสีบุรีรัมย์นะ50 บาทนะ หน่อด่าง น้ำเมืองนนท์ต้นนี้ขอ50 บาทพอสองต้นนะเนี่ย แต่หน่อเขามาด่างนะเนี่ยเอาไปผ่าเอาไปเลี้ยงไว้ผ่าครับ แม่เขาด่างสวยมากครับน้ำเมืองนนท์ครับอันนี้50 บาทครับต้นนี้ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้ขอ50 บาทนะ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้ด่างแล้วนะครับด่างแล้วขอ70 บาทนะครับเอาไปขึ้นกระถาง8กระถาง9ได้เลยครับ ขอ70 บาทนะต้นด่าง โอ้ตัวแผง น้ำเมืองนนท์แผงต้นนี้ขอ150 บาทนะครับด่างสวยๆขอ150 บาทนะครับ150 บาทนะครับน้ำเมืองนนท์แผงด่างสวยๆนะครับ <coughs> นี่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ด่างสวยนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับเอาไป150 บาทนะครับด่างสวยอยู่ในกระถาง4นะครับเอาไปขึ้นกระถางได้เลยนะครับผม นะครับเทพอักษรานะครับโอ้โหมีอะไรด้วย เทพอักษราขอ80 บาทนะครับสวยๆเทพอักษรานะครับด่างสวยๆขอ80 บาทนะครับเป็นบอนกราบนะครับคัดต้นสวยให้เลยนะครับ เทพอักษรานะครับ นี่นะครับ80 บาทครับนพเก้าครับด่างให้สวยนะครับนพเก้านะครับ80 บาทนะครับ โชคลำซำยังไม่ได้ปล่อยหรอก ต้นเล็กเกิน นี่นะครับน้ำเมืองนนท์อีกต้นหนึ่งครับ150 บาทครับต้นนี้น้ำเมืองนนท์นะครับ น้ำเมืองนนท์นะครับ150 บาท ศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์ต้นนี้ด่างเอ้ยด่างเหลืองทองนี่หว่าเอาไป150นะครับศิลานักปราชญ์ต้นนี้ขอ150นะครับนี่ด่างเหลืองทองนะสวยๆเลย ศิลานักปราชญ์ต้นนี้ขอ150นะครับผม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมอยู่ในกระถาง4นะครับ ไม้อยู่ในกระถาง4นะครับเอาไปเปลี่ยนกระถาง8กระถาง9ได้เลยครับ เอาไปเปลี่ยนกระถาง8กระถาง9เลยนะครับผม ไม้มันโตเยอะแล้วนะแต่ผมไม่มีเวลาที่จะ คือไม่มีดินนะครับที่จะอัพกระถางให้นะครับ ดินต้องรอนะครับ รถขนเราต้อง เตรียมตัวหารถขนอีก ติดต่อรถขนนะครับกว่าจะได้นะ เงินแสน50 บาทนะครับเงินแสนนะครับ50 บาท เงินแสน50 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะเขาให้ผมมาขายต้นไหนผมก็เลยเดินลงมาหลังบ้าน บนหลังบ้านมันต้อง คัดขึ้นไปข้างบนก่อน มันถึงจะรู้ครับ ฝนก็ตกนะครับเมื่อวานตกแรงมากเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่า เริ่มจะยากขึ้นแล้วฝนดีครับ
โอ้ยดีใจบ้างเถอะ ไม่ได้มือเปื้อน
ขายตรงนี้ก็ได้ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ฝัน
เหมือนฝันนะครับ เหมือนฝันนะครับเป็นบอนใบดกนะครับประกวดได้นะครับใบดกมากครับ
ต้นละ100
เหมือนฝันต้นละ100 บาทนะครับเหมือนฝันนะครับสวยนะครับ อันนี้เหมือนฝันนะครับ ชมพูสวยมากนะครับกระถางละ100นะครับผม กระถางละ100 บาทนะครับ นะครับตีเพชรครับ บอนกราบนะครับตีเพชรนะครับสวยๆเลยตีเพชรเอาไปที่120 บาทนะครับ ตีเพชรนะครับสวยๆเลยนะครับขายนี้ก็ได้ครับ คือไม้ที่เก็บมานี่คือรออัพกระถางนะครับ ตีเพชร <coughs> ตีเพชรนะครับ120 บาทนะครับ ตีเพชรนะครับ120 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ ตีเพชร120 บาทนะครับ สวยๆเลยเราจะคัดสวยๆให้นะครับ ตีเพชรนะครับ120 บาทนะครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับวงเอาเลยนะครับ วงเอาเลยนะครับ ดารานพรัตน์นะครับ สนใจต้นไหนวงเอาเลยนะครับกระถางละ400 บาทนะครับ กระถางละ400 บาทนะครับใช่ไหม นี่นะครับดารานพรัตน์นะครับพอได้อยู่นะครับเอาไปขึ้นกระถาง8กระถาง9ได้เลยนะครับฟอร์มสวยอยู่นะเนี่ย แต่ตอนนี้ในกระถาง4นะครับเอาไปกระถางละ400 บาทนะครับ2ใบด่างๆอย่างนี้เขาขายกันอยู่350นะครับแต่วันนี้ผมมาพิเศษครับกระถางละ400 บาทนะครับ2ใบนะครับเขาขายกันอยู่250 300 350นะครับ แต่ส่วนมากผมเห็นเขาขายฟอร์มเนี้ย2แต่เป็น2ใบนะลายอย่างเงี้ย350ครับวันนี้ราคาพิเศษครับ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย สวยๆเลยนะครับป้ายนะสวยๆเลย400 บาทนะครับ400 บาทกระถางละ400 บาทนะครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจบอนสีตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ บอนสีเรามีหลากหลายสายพันธุ์และหลายราคานะครับผม ไซส์แม่พันธุ์ก็มีนะครับหรือใครอยากได้แบบไหนก็ทักมาสอบถามบุ้งกีได้นะครับ ทักมาสอบถามบุ้งกีได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ